พี่น้องครับค่ำคืนนี้ผมขอชื่อเรื่องว่าบุญนำพาดวงตาสวรรค์พี่น้องครับ แนวนิยายบุญนำพาดวงตาสวรรค์จะเป็นในรูปแบบหนึ่งประการใดก็เชิญพี่น้องนะครับ ติดตามรับชมรับฟังเนี่ยหนังตะลุงเรื่องตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเพราะเวลามันล่วงเลยมามากแล้วกราบสวัสดีครับเจอผมและชาวคณะ เอาแล้วการเกิดแก่เจ็บตายพี่น้องน้ำได้หรือ เรื่องเกิดแก่เจ็บและตายห้ามได้หรือทุกคนคือความจริง สิ่งทั้งหลาย เป็นมนุษย์ไม่ใครห้ามพี่น้องนะในความตายอยู่มิได้ยาวยืน เป็นหมื่นปี จงยึดถือเอาความจริงพี่น้องนะสิ่งทั้งหลายเกิดเจ็บตาย พี่หรือน้องต้องเป็นพี่ เมื่อตัวตายเราสูญสิ้นพี่น้องนะทั้งอินทรีย์ เมื่อตัวตายต้องสูญสิ้นทั้งอินทรีย์เหลือความดีที่อยู่ บ่าวสาวเออคู่โลกา โอ้แล้วเลือกความดีที่อยู่ เอ้ยคู่โลกา เมื่ ใดถ้าไม่มีซึ่งทหาร อันเมืองนั้นก็ไม่นานเป็นขี้ข้า หากเมืองใดถ้าร้ายจอมราชา เมืองนั้นไม่ช้าอับจน เมืองใดไม่มีพาณิชย์เลิศ เมืองนั้นย่อมจะเกิดความขัดสน หากเมืองใดถ้าร้ายศีลโสภณ เมืองนั้นก็ไม่พ้นเสื่อมทราม เมืองใดถ้าไม่มีกวีแก้ว เมืองนั้นก็ไม่แคล้วคนย่อมยาม เมืองใดร้ายสตรีนารีงาม เมืองนั้นสิ้นความภาคภูมิใจ เมืองใดถ้าไม่มีดนตรีเลิศ เมืองนั้นก็ไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ศีลธรรมผ่องอำไพ เมืองนั้นย่อมจะบรรลัยแน่นอน เจริญสุขสวัสดีครับมิตรรักนักชมหนังตะลุงทุกทุกท่าน เราสวัสดีกันเมื่อแรกพบแล้วก็ราตรีสวัสดิ์กันก่อนที่จะจากลา ในช่วงห้วงเวลาหนึ่งพี่น้องครับ กระผมหนังผีน้อยลูกทุ่งบันเทิงพร้อมด้วยทีมงาน ศรีนวลซาวด์จากจังหวัดตรัง เข้ามามอบหมายความสุขความสำราญให้กับพ่อแม่พี่น้องในค่ำคืนนี้ ถือว่าเป็นความโชคดีพี่น้องครับ ที่ทางเราชาวคณะได้มอบหมายจินตนิยายมาเข้ามาเล่าสู่กันฟัง ค่ำคืนนี้พี่น้องครับ เป็นเวลาพอสมควรเข้าแล้ว กระผมขอให้ชื่อจินตนิยายนี้ว่าบุญนำพาดวงตาสวรรค์ บุญนำพาดวงตาสวรรค์ เราจะขอสมมุติจุดเริ่มต้นของจินตนิยาย ตรงนี้ที่นี่พี่น้องครับ กระผมขอให้ชื่อว่าพระมหานครสักรา องค์ราชาแสงสุวรรณพระแม่เจ้าจันทิมาคือผู้ปกครองประเทศชาติ ทั้งสองพระองค์นั้นมีราชรถสืบทอดราชบัลลังก์เป็นฝาแฝดสองคนพี่น้องครับ ผู้พี่ชื่อว่า ฟ้าชายคมสัน ผู้น้องชื่อว่า ฟ้าชายพันสิงห์ ทั้งสองพระองค์นั้นมี พระชันษาล่วงเลยถึงยี่สิบปีกันแล้วพี่น้องครับ วันนี้ องค์ราชาแสงสุวรรณพระแม่เจ้าจันทิมาพร้อมด้วยราชโอรสฝาแฝดทั้งสองพระองค์ มาพร้อมหน้าพร้อมตาที่พระราชตำหนัก จะปรึกษาหรือกันอย่างไรพี่น้องครับ เป็นหน้าที่ของกระผมที่จะมอบหมายความสุขความสำราญให้กับพ่อแม่พี่น้องในค่ำคืนนี้ เอาละครับพี่น้องครับ เชิญพี่น้องจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งให้พอเหมาะกับสายตา รับชมรับฟังนิยายหนังตะลุงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกราบสวัสดีครับ และจะขอประเดิมเริ่มนิยาย ที่กระผมนำมามอบหมายกับมิตรญาติ แล้ว กับมิตรญาติ และจะขอประเดิมเริ่มนิยายนำมามอบหมายกับมิตรญาติในบทบาทความสำราญ ที่เขาเรียกว่านิทานหนัง ยกสารานำเรื่องราวเล่าให้ฟังจะขอตั้งสักการะ ซึ่งเป็นราชธานี จอมธานินบดินทร์วงศ์องค์กษัตริย์ชาติ พร้อมด้วยองค์พระนางนาถ มเหสี พอรุ่งแจ้งแสงทองสองพื้นปัตตภี พอรุ่งแจ้งแสงทองสองปัตตภีและทำหน้าที่สนทนา กับโอรสสาสองพระองค์ คมสันพันสิง ของพ่อเอ๋ย เออนี่คมสันพันสิงห์ลูกรักทั้งสองของพ่อ ตอนนี้ลูกทั้งสองก็เจริญวัยชนะสาเข้าสู่ยี่สิบปีเขาแล้วนะลูกนะ โบราณก็ว่าไว้ว่า นกไม่มีขนคนไม่มีความรู้จะไปได้สักเท่าไรก็ไปได้ก็ไม่นานลูก โดยเฉพาะกฎมนเทียนบานของพระมหานครสักการามีไว้อย่าง ว่าบุคคลใดที่จะสามารถขึ้นครองราชบัลลังก์ได้ ผู้นั้นจะต้องได้รับการเลือกจากประชาชน หมายความว่าการที่จะ เลือกใครสักคนขึ้นมา ปกครองประเทศชาตินั้นจะต้องอยู่ในภายใต้ของ ประชาธิปไตย นั่นก็คือการเลือกตั้ง นี่ลูกคมสันพันสิงห์ลูกรักทั้งสองของพ่อ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะหม่อมฉันคมสันขอกราบถวายบังคมพระยาค่ะอืม สวัสดีลูกนั่งก่อนเถอะเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งไปได้ หม่อมฉันพันสิงห์ขอกราบถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อที่เคารพอย่างสูงของลูกอืมสวัสดีลูกพันสิงห์ กราบถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จแม่ที่เคารพอย่างสูงของลูก สวัสดีลูกนะพันสิงห์นั่งก่อนเถอะลูกพระพุทธเจ้าค่ะ เสด็จพ่อ เพราะว่าเสด็จแม่นั้นได้เรียกให้ลูกทั้งสองคนเข้ามาพบ วันนี้จะปรึกษาพูดคุยเรื่องอะไรแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ คืออย่างนี้ลูกรักทั้งสองของพ่อ ถ้าหากว่าจะแต่งตั้ง ให้ผู้หนึ่งผู้ใดนั้นเป็นองค์ราชกษัตริย์ปกครองสักการะแห่งนี้มันก็เป็นไปไม่ได้ นะลูกนะ เพราะฉะนั้น พ่อจะ มอบหมายลูกทั้งสองคนนี่แหละ ออกศึกษาหาวิชาความรู้จากสำนักต่างๆมีกำหนดในเป็นเวลาหนึ่งปี ใช่แล้วลูกนะ มีกำหนดเป็นเวลาหนึ่งปีครบหนึ่งปีจะสำเร็จการศึกษาหรือไม่จะต้องกลับมายังประเทศชาติจะต้องกลับมายังสักการะแห่งนี้ กลับมาแล้วจะประชาชนเลือกทั้งสองคนว่าเอาผู้ใดขึ้นปกครองประเทศชาติเราใช้เสียงประชาชนส่วนใหญ่นะลูกนะ และเสด็จพ่อใจหม่อมฉันทั้งสองคนนี่เดินทางเมื่อไหร่พระเจ้าค่ะวันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้เลยนะ เวลาไม่คอยใครลูกเอ้ย นะ ครบหนึ่งปีเมื่อไร เจ้าทั้งสองคนจะต้องราชนิชนิวัตรกลับสู่พระมหานครอย่างเร็วที่สุด อย่างนั้นหม่อมฉันทั้งสองคนขอกราบ ถวายบังคมลาแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ อืมขอให้เจ้าทั้งสองคนโชคดีทูลลาแล้วพระเจ้าค่ะ งอแล้วจอมเวียงวงทรงอำนวยพร แล้วนำจอมบางอ่อนเข้ามาพัด องค์เจ้าชายคมสั้นกับพันสิงห์น้องรัก เราต้องแยกทางน้องหน้ากลางวิถี สองพี่น้องมาตกลงปรงพระทัย จะแยกทางกันหน้าพระธานีและจะตั้งสักทีฟ้าชาย เมื่อพากายจากวัง เราจะตั้งสักทีองค์ฟ้าชาย อย่าอย่า เมื่อพากายจากวัง ออกจาก ตัวเมืองหลวงพี่น้องครับ จะขอนำสายตาท่านผู้ชมมาเข้าสู่แถวตำบลชนบท ตรงนี้มีชื่อว่าวัด พรุหลอม อาจารย์ตาลีปันคือผู้ปกครองสำนัก อาจารย์ตาลีปันนั้นมีลูกศิษย์ด้วยกัน สี่คนพี่น้องครับ สตรีคนแรกนั้นชื่อว่าเอื้องทิพย์ คนที่สองนั่นคือนายทองนายแก้วและนายโถ ทั้งสี่คนนั้นเป็น คนไร้ญาติขาดบ้านพี่น้องครับ มาอยู่ที่ วัดแห่งนี้ วันนี้อาจารย์ได้เรียกให้ทั้งสี่คนเข้ามาพบ จะปรึกษาพูดคุยกันอย่างไรพี่น้องครับเชิญพี่น้องติดตามนิยายของเราต่อมาสิครับท่าน